การวิเคราะห์หาค่าปริมาณฟลูออไรด์ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ 1. Colorimeter 2. Sample Cell 2 หลอด 3. สาร Span DS Reagent Solution 4. น้ำกลั่น 5. Syringe 10 มิลลิลิตร และ 2 มิลลิลิตร 6. น้ำตัวอย่าง 7. นาฬิกาจับเวลา 8. ผ้าเช็ดทำความสะอาด ขั้นตอนการเตรียมสารสำหรับการวิเคราะห์ เริ่มจากการเตรียม blank โดยใส่น้ำกลั่น 10 มิลลิลิตร ลงใน Sample Cell หลอดแรก และเติมน้ำตัวอย่างจำนวน 10 มิลลิลิตร ในหลอด Sample Cell หลอดที่ 2 จากนั้นหยดสาร Span DS Reagent Solution ลงในหลอด Sample Cell ทั้ง 2 หลอด หลอดละ 2 มิลลิลิตร ปิดฝาหลอด และหมุนควงหลอด Sample Cell ทั้ง 2 หลอดเป็นวงกลม ตั้งทิ้งไว้ 1 นาที เพื่อให้สารทำปฏิกิริยา กดเลือกโปรแกรม 190 ฟลูออไรด์ที่เครื่อง Colorimeter ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหลอด blank ให้แห้ง และนำหลอดมาใส่ที่เครื่อง Colorimeter สังเกตให้จุดเครื่องหมายหันเข้าหาตัวแล้วปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Zero หน้าจอจะแสดงค่า 0.00 มิลลิกรัมต่อลิตร นำหลอด blank ออก ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดหลอด Sample Cell ให้แห้ง และนำหลอดมาใส่ที่เครื่อง Colorimeter สังเกตให้จุดเครื่องหมายหันเข้าหาตัวแล้วปิดฝาเครื่อง กดปุ่ม Read ช่วงที่อ่านค่าได้จะต้องได้ค่า 0.02 ถึง 2.00 มิลลิกรัมต่อลิตร จดบันทึกค่าในตาราง